ฮัลโหล ฮัลโหล test test ลืมไป ช่วงก่อนหน้าลืมไปว่ามีอัปเดตเพิ่มเติมนอกจากที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับ คือ ซึ่งอัปเดตที่ว่าก็จะมีเพิ่มเติมนอกจากนี้คือ คือที่เก็บเสียงของ คือปืนที่ต้องใช้ใช้ ศูนย์จุดสี่ห้า ก็ต้องใช้ suppressor แบบ ศูนย์จุดสี่ห้า โดยเฉพาะ ก็หมายความว่าใช้ suppressor แบบปืนพกปกติไม่ได้แล้ว เพราะปกติ suppressor ปกติน่าจะใช้ได้เฉพาะพวกลูกเก้าเท่านั้น ครับ อย่างที่สองคือ ดูเหมือนจะมี ดี แอล ซี เพิ่มเติมที่เราสามารถเต้น เต้นเพิ่มเติมเติมได้ อย่างที่เห็น เห็นครับ เป็นตัวละครหญิงคือเหมือนเต้นอ่อย เหมือนเต้นอ่อยมากเลย หน่อยสิ เอาใหม่ นี่ไง เหมือนมี ท่าเต้นบางท่า แสดงสีหน้าด้วยนะครับ ก็ต้องเป็น ดี แอล ซี ซึ่งต้องซื้อเหมือนเดิม มากับพวก ดี แอล ซี ทรงผมชายเพิ่มเติม สุดและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ที่ไปออกเดนไวกิ้ง เรเจอร์ รถกระบะ รถกระบะในตำนาน รถกระบะในตำนาน Shift F รถกระบะในตำนาน เทสรันซะหน่อย และแน่นอนก็เป็นแบบรถโมดูล่า ซึ่งต้องถอดชิ้นส่วนได้ แน่นอนว่าเป็นโมดูล่าซึ่งต้องถอดชิ้นส่วนได้ แน่นอนว่าน้ำ ลองถอดชิ้นส่วนทั้งหมดดู ว่าจะเป็นยังไงนอกจากนี้ รถกระบะสมัย รถกระบะสมัยแผนต้นๆ ตั้งแต่สมัย ศูนย์จุดหก เลยมั้งเนี่ย สีอย่างเดียวถอดถอดเบาะไม่ได้ กระบะเปล่า ยังเล็งได้เหมือนเดิม เนื่องจากถอดได้ หมายความว่าต้องประกอบได้ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เนื่องจากถอดได้มันก็ต้องประกอบได้ รถกระบะเปิดประทุน ใส่เหมือนเดิม ล็อก เดี๋ยวลืม ใส่ ใส่ที่ประตูไม่ใช่จะถอดเบาะ แน่นอนเดี๋ยว safe zone ก็ต้องมีขาย ไหนอยู่แล้ว ถ้ารถมีรถกระบะแล้วก็ต้องมี เอส ยู วี ด้วยแน่นอน รับประกันได้เลย เอ้ย เกือบตกน้ำ ถ้าตกน้ำก็โดน damage ถ้าตกน้ำก็ damage ครับ โอเค โอเค หมดแล้ว โอเค ลืม ลืมอีกครั้ง มาอัปเดตอีกครั้งกับเรื่องเมนู interface ที่เพิ่มเข้ามาในเกม เพื่อเพื่อเพิ่มความสะดวก เพื่อเพิ่มความสะดวกของ gameplay ความสะดวกของ gameplay ที่จะเพิ่มเข้ามาในเกม ซึ่งตอนนี้ส่วน crafting การ craft craft ของกับ craft สินค้า craft ของกับ craft สินค้านั้นไม่จำเป็นต้อง เออจะขอโทษทีจะว่าไปแล้วมันจะมีทิป ที่อยู่ข้างข้างๆด้านขวา มาในบางครั้ง ซึ่งน่าจะเป็นตัวช่วย ให้เราอยู่ในเล่นกับเกมได้ได้สนุกขึ้น และส่วนตรงเมนู building การทำอาหาร การสร้างตึก craft item มันจะอยู่ในโหมด crafting หมดยิ่งทีเดียวหมด คือมันจะไม่ไม่ได้แยกแล้ว ชีวิต ชีวิตกับ metabolism แต่ก่อนส่วน metabolism กับ สุขภาพของตัวมันจะอยู่แยกกัน ไม่สิอยู่รวม อันนี้อยู่แยกกันแล้ว และอย่างที่อย่างสุดท้ายคือ manual คู่มือการเล่น ซึ่งตอนนี้อยู่ใน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ใน ในเกมและ น่าจะเป็นตัวช่วยที่มีประโยชน์มากๆอ้างได้เลย เลยครับ นี่ทำทูตไอแลนด์ก็คือ gameplay โดยรวมของ gameplay โดยรวม ครับ gameplay โดยรวม ครับ Master Gear คือไม่มีอะไร การเคลื่อนที่ทั่วไป การโดดร่มคือ นี่เป็นจุดเริ่มต้น ของตอนเล่นแต่ละครั้ง เข้าแมป แฮมทุกครั้ง ทำน้ำว่ายน้ำก็มี ถ้าหนักไปคือจม ก็คือสามารถทิ้ง ทิ้งได้ เพื่อไม่ให้มันไม่ให้จม มันเอาตัวรอด คือ แน่นอนมันก็ต้องมี permadeath ก็คือ สปอนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เงินจะลดเยอะ Game Maintenance ซ่อม พวกซ่อมแหละ Inventory อุปกรณ์ ของโดยรอบแล้วก็ ไอเทม สภาวะร่างกาย การรักษาเมื่อเจ็บ จากการโดนซอมบี้หรือปะทะผู้เล่นกันเองในหมวด พี วี พี สถานะผู้เล่น สารอาหารกับการย่อยอาหาร ของตัวเล่ตัวละคร ที่วิวกับ skill strength แน่นอนว่า Constitution ภาวะการ ภาวะร่างกาย Dexterity ความคล่องตัว Intelligence นะคะ มินิเกม ล่าสัตว์ ตกปลา ไขล็อก ปลดชนวน ทำอาหาร Economy สำหรับซื้อของใน Outpost แล้วก็เอาเงินเข้าตู้ได้ด้วย แหล่งธง มีไว้สำหรับ สร้างบ้านสร้างบ้านอยู่ Modular Base ก็คือ สามารถสร้างบ้านแบบของเราเอง ฐานสามารถอัปเกรดได้ แต่แน่นอนว่าต้องมีค่า Engineering มากพอ โอเค คือของจริงนี่หมดแล้วของจริงนะโอเคครับ สวัสดีครับผม